สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในการสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ รองเท้า 100 ปุ่มของ Mizuno นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเองได้รีวิวเจ้าตัวรองเท้า คู่นี้นะครับ สีนี้นะครับ ตัวนี้รีวิวในการ รีวิวตัว upper ให้เห็นกันไป ทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว upper ไม่ว่าจะเป็นชุดพื้นแล้วก็ปุ่ม ตัว 100 ปุ่มนะครับ ตัวรองเท้านะครับ ส่วนต่างๆ รีวิวให้เห็นกันไปหมดแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะดูรายละเอียดของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้แบบเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมแปะลิงก์ รีวิวตัว Upper คู่นี้เอาไว้ให้นะครับ เข้าไปดูที่ YouTube แล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารในการรีวิวรองเท้ากันไปอีก ยาวๆ นานๆนะครับ คราวนี้เราจะมาสวมใส่เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ให้ดูกันว่าถ้าใส่แล้ว อยู่บนสนามหญ้าเทียมแบบนี้มันจะรู้สึกเป็นยังไงนะครับ ใส่จะพอดีหรือเปล่า หรือว่าจะ oversize ไหมเดี๋ยวเราลองมาใส่กันดูนะครับ บอกไว้ก่อนว่า รองเท้าคู่นี้ผมยังไม่เคยใส่เลยนะครับ อันนี้คือการใส่ครั้งแรกนะครับ อันนี้คือการใส่ครั้งแรกนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ เป็นรองเท้าที่ ตัวรองเท้า กับลิ้นรองเท้าแยกออกจากกันนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็ขยับเชือกรองเท้าออกก่อนนะครับ คิดว่าไม่น่าจะใส่ยากนะครับ น่าจะใส่ได้แบบ ชิวๆนะครับ สบายๆ นะครับ ลิ้นรองเท้านะครับ อย่างที่บอกไปว่าจะแยกออกจากตัวรองเท้านะครับ ลิ้นเป็นลิ้นสั้นนะครับ ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนใส่อ่านไซส์ให้ดูก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับ ไซส์เป็นไซส์ US 8.5 UK 7.5 แล้วก็ Euro 41 นะครับ แล้วก็ JP 26.5 นะครับ ก็คือไซส์ 41 นั่นเองนะครับ เป็นไซส์ที่ผมสวมใส่เจ้าตัวรองเท้า Mizuno ในเกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ oversize ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลยนะครับ เป็นไซส์ที่ผมใส่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับ Mizuno กับเบอร์ 41 นะครับ ก็ใส่เลยก็แล้วกันนะครับ นี่ อย่างที่บอกไปนะครับว่า เป็นรองเท้าที่คาดว่าใส่แล้วไม่น่าจะใส่ลำบากอะไรนะครับ และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ไม่ได้ใส่ยากอะไรเลยนะครับ ก็ จัดแจงเชือกรองเท้านิดนึงก่อนก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นรองเท้า Mizuno Morelia นะครับ เป็น Mizuno Morelia นะครับ นี่ นะครับ อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ขยับเชือกรองเท้าออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ข้างนี้ผมขยับเชือกรองเท้าไม่ได้มากอะไรเลยนะ เห็นไหมก็ใส่ได้ง่ายๆเลยนะครับ ลิ้นรองเท้าจะเป็นลิ้นสั้นนะครับ แล้วก็กลางลิ้นรองเท้าจะมี รูร้อยเชือกรองเท้าอยู่ทั้งหมด กลางลิ้นรองเท้าจะมีห่วงร้อยเชือกรองเท้าอยู่1ห่วงนะครับ เชือกรองเท้าที่ให้มาเวลาผูกเสร็จแล้วก็จะพอดีกับปลายเชือกที่เหลือเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ปลายเชือกที่เหลือนะครับ ความรู้สึกตอนนี้ ใส่สบายนะครับ ไม่บีบเท้า ไม่อึดอัด ใส่แล้วในตัว upper ค่อนข้างที่จะนุ่มมากๆนะครับ ในตัว upper ส่วนด้านหน้าเท้ารู้สึกว่าค่อนข้างที่จะนุ่มมากๆนะครับ เพราะว่าด้านในของตัว upper นะครับ insole ด้านใน upper จะมีแผ่น ฟองน้ำนะครับ อีกชั้นหนึ่งที่คอยซับอยู่ด้านในนะครับ มันเลยทำให้ความรู้สึกในการสวมใส่ ด้านในของตัวรองเท้ารู้สึกว่านุ่มมากๆนะครับ บริเวณด้านหน้าเท้าในส่วนตรงนี้จะเป็นหนังแท้นะครับ ปลายตรงนี้จะเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ ความรู้สึกด้านหน้าเท้า บริเวณด้านหน้าเท้า ไม่รู้สึกบีบ ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ ใส่แล้วพอดีเท้าเป๊ะเลยนะครับ ปลายเท้า ถ้าผมบอกว่าเหลือประมาณนิ้วก้อยแค่นี้แหละ เนี่ย แบบนี้ถือว่าเต็มไหมครับ เนี่ยจะเหลือแค่ประมาณนี้ ถือว่าเต็มเลยนะ เนี่ยคือเหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวจริงๆนะครับ พูดง่ายๆสรุปเรื่องไซส์นะครับ ใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อ ไซส์แบบตรงๆได้เลยนะครับ 41 ก็คือ 41 42 ก็คือ 42 นะครับ 45 ก็คือ 45 นะครับ ใครใส่ 38 ก็สั่ง 38 ได้เลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้า ข้างเท้าด้านในนะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เสียงที่ฟังเสียงแบบตุ๊บๆนี่คือด้านในมันจะมีซับฟองน้ำอีกชั้นหนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับมาเลยฟังเสียงแบบตุ๊บๆนะครับ ด้านส้นเท้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ความรู้สึกเบามากๆนะครับนี่ ด้านหน้าเท้านะครับ เดี๋ยวยืนให้ดูนะครับนี่ ความรู้สึกด้านหน้าเท้านะครับ สวยมากๆเห็นไหม ข้างเท้าด้านในนะครับ นี่ด้านหน้าเท้านะครับ ลิ้นเป็นลิ้นแบบสั้นนะครับ ด้านบนจะเขียนว่ามิซูโน่นะครับ ข้างเท้าด้านในนะครับ อันนี้เป็นข้างเท้าด้านนอกนะครับ ส้นรองเท้านะครับ ด้านหน้าเท้าแบบเฉียงๆนิดนึง ข้างเท้าด้านนอกนะครับ ด้านหน้าเท้าด้านข้างนะครับนี่ ด้านส้นรองเท้านะครับ ประมาณนี้แบบนี้เลยนะครับ ด้านส้นรองเท้านะครับนี่ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในสนามหญ้าเทียมจำลองนะครับ ปุ่ม รู้สึกว่าเป็นปุ่มที่ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับกำลังพอดีกับการจิกหญ้าเทียมเลยนะครับ ใส่แล้วรู้สึกว่า สบายเท้าเต็ม เวลายืนได้เต็มฝ่าเท้าเลยนะครับ ไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ ใส่แล้วนุ่ม ใส่สบายมากๆนะครับเดี๋ยวผมได้ดูพื้นนะครับ พื้นเป็นพื้นแบบ 100 ปุ่มนะครับ ปุ่มทูฟนะครับ ที่เอาไว้เล่นสำหรับสนามหญ้าเทียมนะครับ พื้นจะเป็นพื้นสีดำนะครับ ปุ่มก็จะเป็นปุ่มสีดำด้วยนะครับ นี่ นะครับ สวยมากๆนะครับ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบามากเลยนะครับ นี่ โอเคมากเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้โอเคเลยนะครับ โอเคมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ เต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 นะครับ ผมให้ 10 เต็มเลยสำหรับคู่นี้นะครับ สีขาวลวดลายสีดำนะครับ ตัดกับสนามหญ้าสีเขียวได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆนะครับอันนี้ก็เอามารีวิว ในการสวมใส่ให้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัวรองเท้า 100 ปุ่ม Mizuno Morelia นะครับ รีวิวทั้งแบบสวมใส่แล้วก็รีวิวทั้งแบบตัว upper ให้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีรองเท้าคู่ไหนเอามารีวิวให้ชมกันอีก รอติดตามใน YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองด้วยก็แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ นี่สวยจริงๆ นี่ อย่างเท่อะมึง งามเงี้ย